ข้าขอตัวก่อน
เดี๋ยวก่อนเพคะ
ว่าไงจ๊ะอิรวดี
ความจริงแล้ว หม่อมฉันมีเรื่อง อยากจะคุยกับเสด็จพี่
เราก็ไปคุยกันที่เมืองก็ได้นี่จ๊ะ
ไม่ได้เพคะ หม่อมฉันเอง เคยใฝ่ฝันเอาไว้ ว่าหม่อมฉันจะมีคู่ครอง บุรุษคนนั้น จะต้องเป็นคนดูแลหม่อมฉันได้ ปกป้องหม่อมฉันได้ แต่นี่อะไรเพคะ ศึกสงครามครั้งนี้ เสด็จพี่กลับพ่ายแพ้ มันหมายความว่ายังไง
อิรวดี
ทำไมอะเพคะ เพียงแค่นี้ เสด็จพี่กลับปกป้องหม่อมฉันไม่ได้ แล้วหม่อมฉันจะไว้เนื้อเชื่อใจได้ยังไง นี่แหละเหรอ เสด็จพี่รักหม่อมฉันนะ หม่อมฉันเพิ่งเห็นกับตา ว่าเสด็จพี่ ก็เป็นได้แค่ ไอ้กษัตริย์ขี้แพ้
พูดอะไรอิรวดี พี่รักเจ้าจริงๆนะอิรวดี
จำไว้เลยไหมคะ จำคำหม่อมฉันไว้ให้ดี นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หม่อมฉันอีราวดีคนนี้ จะขอไปกับเสด็จพี่ ผู้เด็กก่อน
ขอบใจในการตัดสินใจของเจ้าเป็นอย่างมาก
ระหว่างเสด็จพี่ ใครกัน
ไม่ครับผม
อิรวดี
เพื่อรักษาชีวิตพระสวามี และเหล่าไพร่ฟ้าประชาชน องค์หญิงต้องทำเยี่ยงนี้ครับท่านผู้ชม
ตอนเก็บที่วาดีที่ให้คำมั่นสัญญากับเจ้าจะมีรอยยิ้มแบบนี้
เมียนาง เมีย ทา น้ำตาไหล
ทำไมต้องพูดแบบนี้กับพี่
พี่ ทำไม จะ
พี่ไปนะอิรวดี
ต้องหยุดสงคราม เยือกเย็น ทั้งที่มันเป็นไปได้ ยอมเสีย ศักดิ์ศรี ก็เพื่อ เจ้าพี่ ปลอดภัย
เจอกันใหม่ โอ้ยยอดขวัญ กัลยา จงฟังว่าจาของพี่ รักไม่มองมนแม่คนดี น้องอย่าทำให้พี่ ใจหาย น้องเป็นไร ฟังพี่เอ่ยกระแส รักไม่ผันแปร เปลี่ยนไป
อย่าง